สองตัวมาตัว
ครับ
นี่ฮอดนี่อีกเด้นี่เด้มาศูนย์กับสองมันก็ศูนย์
ศูนย์กับสอง มาศูนย์ดิปู
ศูนย์
อ๋อ
นี่กว่านี่
หกกับแปด
หกกับแปดมาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัว
พี่เด้
สองตัวมาตัวล่างดิปู
นี่ก็ห้าสี่เห็นบ่
ครับผม
เห็นบ่ ห้าศูนย์ห้าสี่ นี่นี่เห็นบ่มาตัว
สามสองสามหกแปดห้าศูนย์หกปูเนาะ
นั่น
ศูนย์หกนะปูเนาะ
นั่น
นี่มาศูนย์หกเลยเนี่ย
นั่นเดี๋ยวไป
ขามมา
ไปสิไปซื้อหัวกัน
ครับผมขามมาสองวัดเองครับผมเนาะ
ผู้กับศูนย์หาใส่ศูนย์หาบ้าหาน ออกศูนย์หานี่หาศูนย์ศูนย์หา
<laughs>
ของท่านศูนย์หกตัวเก่าตัวนี้ตัวนี้มันก็มีอยู่ศูนย์หกตัวว่าปูเบาเลยอ่ะ
ครับผม ครับ
ว่ามันออกกันเนาะ บางวันเดียว
<laughs>
นี่ได้แท้ได้แท้ได้
ครับผม
แท้แท้แท้
แทนที่ปู
หลักสิบ
หลักสิบหนึ่งกับสอง
นั่นแหละ
หลักหน่วย
นั่น
แปดกับเก้า
นั่นแหละนี่มาส้นแปดตัวนี้
อ๋อ ชนแปด
สองแปดสองเก้าเอาสองตัวนี่ตัวนักมัน
ฮะ
สองตัวนี่สองแปดสองเก้าเท่านั้น ตัวนี้ก็ล่องไปเออนี่
สองแปดสองเก้าล่องหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เออตัวนั้นล่องมีตัวนี้ล่าง
ครับผม ล่างเทปู
ล่างตัว
มาครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ปู่สามแปดนะครับ ปู่สามแปดวันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้ว บนครับ บนล่างนะครับผมเนาะ ปู ล่างหนึ่งกับสองดิปู
เออหนึ่งกับสองหลักสิบ
ล่างหนึ่งกับสอง
วิ่งหนึ่งกับสองเอาสอง
จับคู่ดิปูเป็นปู
นะ จับคู่กัน
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าบ่ปู
เออ เออเออเอาตัวสองหนักก็
หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้าเจปู
อืม
เน้นสองมาปู
เนี่ยสอง
เน้นสอง เน้นที่สองแปดสองเก้านะครับผมเนาะ เด่นที่สองล่างครับ เด่นสองรองหนึ่งนะครับของปู่สามแปดนะครับผมเนาะ แต่ว่ามาครบบนครับผมเนาะเจ็ดตัวมาสามตัวงวดที่แล้วนี่เขา สามเก้าสองครับผมของปู่สามแปดครับ
อันอันเก้าตัวนี่หน้าที่สองเลย
อันนี้ปูเก้าตัวบนบนบนในปูอันนี้เก้าอันนี้เก้าตัว
เก้าตัวหน้าที่สองเด้อนี่นะ
อันนี้เก้าตัว
เก้าตัว
ลักสิบมันไงบ่ปู
สิบ สิบหน่วยสิบหน่วยเออหน้าที่สองเลยวัฏพิจารณา
แม่นบ่
สิบหน่วยสิบหน่วยเห็นบ่นี่เห็นบ่
อ๋อหลักสิบเก้าศูนย์ห้า
เออนั่น
หลักหน่วยห้าหกหนึ่ง
นั่น
ออกศูนย์หก
นั่นแหละผู้ว่าเอามันสิมาแม่นยังดูถูก
อ๋อ หลักสิบหนึ่งสองเจ็ดหลักหน่วยศูนย์หนึ่งหก
นั่น เอาสอง
ออกสองศูนย์
นี่เอาสองปูเอาไหม
งวดนี้สองสามแปดมาใส่
ลักหน่วยมันบ่เข้ากันยังวะ
ศูนย์หนึ่งหกติปู
เออนี่
บ่เข้ากันติ
บ่เข้ากันกับตัวอันสองสองกับแปด
อ๋อ
ว่าอันแปดกับเก้า
ครับผม
แต่ว่าแห่งตัวนี้ถือว่าแห่งลักทิพย์มันมันส่วนสอง
ครับ
ส่วนสอง
ชนสอง
สองสูตรนี่ไปคนละสูตรนี่อันนี้ก็ถือดีคือกันสิบหน่วยนี่
ครับผมปู
สิบหน่วยคือกันล่าง
ลาง
ไปคนละตัวยังวะ
ครับผม
เดี๋ยวบ่เข้ากัน
ยังปูตัวนี้
สิบหน่วยคือกันแหละนี่กันเออ
เพื่อกัน ต้องบ่เข้ากัน
บ่เข้ากัน
อ๋อ
อันใดบ่ที่ถือที่ผิดนี่บ่หัน
ครับ
ช่วงนี้บางหันมันถือกันอยู่นี่ศูนย์หกนี่คือกันอยู่
ครับ
นี่บ้านนี้ไปคนบ่บ่เข้ากัน
อันนี้บ่เข้ากันมาเนี่ย อ๋อ
ซุ่มกันเข้าเข้ากันอยู่สิบหน่วยสิบหน่วยอยู่แต่ว่าไปคนละตัวให้มาเข้ากันอยู่
ครับ
ซุ่ม ซุ่มคือกัน
ครับผมปูเอา
ตัวนี้สองนี่มันเข้ากัน
มาบนปูเนี่ยปู บนตัวนี้ปูวิ่งได้ปู
บนนี่ ว่า ห้านี่เก้านี่แล้วเก้าห้าห้าเก้านี่
สี่ห้าเก้าบ่ปู
ห้าแปดร่อง อ่ะสี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าแปดห้าแปดห้าเก้า
สี่ห้าแปดดิ
สี่ห้าแปดสี่ห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้าดิปู
แม่น่ะนี่เท่านั้นเอาเท่านั้นเบลไร
แล้วปู บนวิ่งยังปู
ฮะ
บนวิ่งยัง
บนลง
วิ่งหาบ่
หมด ผมวิ่งหาเนี่ยผมมาหาเด้ หาเนี่ยเดี๋ยวต้นหาหลายเด้
อืมครับ
ต้นหาหลาย
นี่ครับผม เน้นสี่หาเก้าบ่ปู
แม่น่ะสี่ห้าเก้า หลักร้อยสี่แน่นอนเด้อหลักร้อยเด้อ
ครับ
ไผสิมักไรก็หาแถวหล่นนี่นี่นี่หลักร้อยมัน นี่นี่
หลักร้อยสองกับสี่ที่ปู
หลักร้อย เออนี่สองกับสี่นี่
เด่นที่สองเออเด่นที่สี่
อืมเรียนสี่
อืมครับ
ถือดีเด้อศูนย์เด้อ
ครับผมปู
เงาเด้อ นี่เด้อ
มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอของปูสามแปดครับผม ปูสามแปดบนครับเด่นที่ห้าครับสี่ห้าเก้าสี่ห้าแปดห้าแปดห้าเก้าเน้นที่สี่ห้าเก้าห้าเก้าบนนะครับล่างเด่นที่สองรองหนึ่งครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าครับเน้นที่สองแปดสองเก้านะครับผมเนาะ ของปู่สามแปดนะครับแม่ครับผมเนาะจะพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับ เอฟ ซี ภูเก็ตสองตัวมาตัว งวดนี้ได้ หกกับเจ็ดนะครับ นี่ครับ งวดนี้ได้หกกับเจ็ดนะครับหลังจากเขามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับผมเนาะเข้ามาแล้วหกงวดติดต่อกันนะครับ สองตัวมาตัวหรือว่าสองตัวมาทั้งสองตัวได้ครับอย่างเช่นให้เจ็ดกับแปดออกหก แปด เจ็ดครับแล้วก็ได้เก้ากับศูนย์ออกสาม ศูนย์ เก้าครับงวดที่แล้วได้สองงวดก่อนสองกับสามออกสาม ห้า สองนะครับ งวดที่แล้วก็สามกับสี่ สามมาหลักร้อยครับงวดนี้หกกับเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ภูเก็ตครับ มาครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ เอฟ ซี ภูเก็ต เอฟ ซี ภูเก็ตครับ บนครับ หก กับเจ็ดนะครับ บนเด่นที่หกกับเจ็ดครับ จับคู่ให้สี่คู่ครับจับคู่ให้สี่คู่ มี ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง หก สี่ หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับ นี่ครับ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับที่อยู่กับช่องผมมาประมาณ ปีกว่าแล้วครับผมเนาะอยู่ช่องมาประมาณปีกว่าแล้ว ก็ถือว่าดูโดนครับผมเนาะ ปีกว่าแล้ว แต่ว่ามีเจ้าหนึ่งครับผมเนาะ อยู่นานกว่าเพื่อนครับเลขวิ่งนครปฐมครับอยู่กับช่องผมมาประมาณห้าปีกว่าครับผมเนาะ อยู่นานมากครับผม ลงวันที่ครับลงวันที่ หนึ่ง ทับเจ็ดทับหกแปดครับ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับมาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม ขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ครับผมเนาะที่ให้แนวทางมานะครับ ของ เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อครับผม นี่ครับ สองตัวมาตัวครับบนอย่างเดียวนะครับหกกับเจ็ดนะครับงวดนี้ครับ เขามาหกงวดติดต่อกันแล้วครับ หกกับเจ็ดครับจับคู่ครับ หก หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับ ให้มาสี่คู่ครับผมเนาะ ส่วนล่างครับล่างก็ให้มาสี่คู่นะครับล่างครับ ล่างก็ให้มาสี่คู่นะครับ นี่ครับ หลักหน่วยล่างครับสี่กับห้านะครับ ก็ถือว่า บนสี่คู่ล่างสี่คู่ผมว่า บนหลายตัวครับผมเนาะ ล่างครับนี่ครับหน่วยล่างสี่กับห้าครับ เก้าสี่เก้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับแคปหน้าจอนะครับ โอเคครับ เพราะว่าลงคลิปล่างไปแล้วคลิปนี้มันลงเลขบนครับผมเนาะแล้วก็รอโค้งสุดท้ายนะครับของ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับว่าจะเน้นย้ำบนตัวไหนล่างตัวไหนนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยว พา เอฟ ซี ทางช่องมาดูของ นั่นสิ เลขวิ่งสนามบินน้ำมาหรือยัง เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เลขวิ่งสนามบินน้ำมาหรือยัง ดูก่อนสิ ยังไม่มานะครับยังไม่มาครับผมเนาะ ยังไม่มานะครับ รอก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ